ก็ไม่ค่อยเท่าไร
คือ สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นคือเขตชุมชนแต่
ใช่
กลิ่นไม่ค่อยมี
อาใช่
ใช้ปูนขาวเหรอครับ
ใช้ปูนขาวโรย
อ๋อเนี่ย
แล้วก็พวกวิตามินพรีมิกอะครับจะช่วยได้
ตรงวิตามินนี่เราเอาใส่น้ำเหรอครับ
ละลายน้ำครับ
ละลายน้ำให้กิน
ใช่
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ คนอุดรพลัดถิ่นพาพี่น้องเกษตรกร มาที่ฟาร์มน้องไบรท์ครับ มาที่หมู่1ตำบลห้วยกดพัฒนา อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ พามาดูฟาร์มแพะของ พี่เบ้งหรือพี่ปริญญาครับ เป็นการเลี้ยงแพะ เริ่มจาก เลี้ยงแบบ ชั่งกิโลเลี้ยงจากแพะเนื้อครับตอนนี้ได้พัฒนามาเป็นสายพันธุ์ ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรมาเยี่ยมชม มาดูแนวทางการเลี้ยงของทางพี่เบ้งครับ พาพี่น้องเกษตรกรมาที่ฟาร์มน้องไบร์ทครับ เป็นเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะ เริ่มจาก แพะลูกผสมตอนนี้ ขยับมาเป็น เลี้ยงเพื่อขายสายพันธุ์เดี๋ยวผมพามาสอบถามพี่ปริญญาหรือพี่เบ้งเจ้าของฟาร์มครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พี่เบ้งครับ
ครับผม
อยากจะสอบถาม ที่ไปที่มาแล้วก็แนวทางการเลี้ยง เป็นยังไงถึงได้หันมายึดอาชีพเลี้ยงแพะครับพี่
อ๋อ อ๋อก็ประสบปัญหาภัยแล้งอะครับ
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหันมา ลองเลี้ยงดูแรกๆก็เลี้ยงเป็นขาวคอแดงธรรมดา
อ๋อ
พอไปๆมาๆก็ไปเจอพี่วิโรจน์เขาก็แนะนำว่า
ครับ
ให้เลี้ยงเป็นสายพันธุ์
ครับ
จะได้เพิ่มมูลค่า
อืม
ราคามากขึ้นครับ
ครับแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ ทำได้มานานหรือยังครับทำมานานหรือยัง
อ๋อทำมาปีกว่าๆแล้วครับ
ครับ แล้ว จากที่เรา หันมายึดอาชีพการเลี้ยงแพะนี่รายได้หรือว่าการเลี้ยงแพะนี่ดียังไงครับดีไหมหรือว่า
อ๋อก็ดีครับเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนมากอะลงทุนเที่ยวเดียวตอนซื้อสายพันธุ์นะครับ
ครับ
เพราะว่าที่นี่ก็ปลูกหญ้าเลี้ยงเองอะครับเป็นหญ้าหวานอิสราเอลกับเนเปียไอเนเปียแล้วก็แพงโกล่าครับ
อืม ครับผม ตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็น ฟาร์มสายพันธุ์ใช่ไหมพี่
มันจะมีสายพันธุ์ตรงนี้จะเป็นขาวคอแดงธรรมดานะครับไอ้ที่มีลูกเนี่ยเป็นล้าวคลอดนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูด้านบนได้ไหมพี่
ได้ครับเจอเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องเกษตรกรมาดูด้านบน ฟาร์มด้วยนะครับแล้วก็สอบถามเรื่องราวต่างๆของเกษตรกรผู้ที่เริ่มจากเลี้ยงแพะแบบลูกผสมธรรมดาครับ เนี่ยครับ
อันนี้จะเป็น F มี F2 กับ F3 ครับ
อ๋อตรงนี้เป็น
อายุ 7 เดือนแล้ว
ชุดนี้อายุ7 เดือนแล้วใช่ไหมครับเป็นลูก
ครับ
F
F ครับ
F2
F2 กับ
F3
F3
ตอนนี้ที่ฟาร์มมีแพะอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
60 ตัวครับ
เริ่มต้นมีกี่ตัวพี่
เริ่มต้นเลี้ยง10 กว่าตัวครับ
อ๋อ นี่ครับ เริ่มต้นเลี้ยงมา10 กว่าตัวนะ ตอนนี้มีแพะในฟาร์มนี่เป็น60 กว่าตัวครับเนี่ยครับ ฟาร์มนี้จะเป็นผลิตสายพันธุ์เพื่อป้อนตลาดให้เกษตรกรเลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยครับ อยากจะ ขอคำแนะนำจากพี่เบ้งหน่อยพี่เป็นยังไง การที่เราก้าวเข้ามาเริ่มต้นทำแรกๆแล้วก็มีเรื่องปัญหามีเรื่อง ที่ต้องให้เกษตรกรมือใหม่ต้องรับมือมีอะไรบ้างครับสำหรับอาชีพเลี้ยงแพะพี่
ปัญหาที่ผมเจอก็ยังไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่อะครับเพราะว่าผมเลี้ยงยืนโรง
ครับ ครับ
พวกโรคภัยก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ
จะควบคุมได้ง่าย
จะควบคุมได้ง่ายกว่าไร่ทุ่งอะครับ
ครับอืม แล้วตลาดสายพันธุ์กับตลาดเนื้อนี่ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ตอนนี้ตลาดเนื้อก็ จะ ราคาจะตกหน่อยอะครับเพราะว่าช่วงวิกฤตโรคระบาดเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ก็ยังขายได้เหมือนเดิมอะครับ
ครับเรื่องสายพันธุ์ก็ยังไปได้ดียังไปได้เรื่อยๆ
ครับ ครับไปได้ดีครับ
นะครับเพราะว่าณตอนนี้ก็มีเกษตรกรหันมา
อ่าใช่ครับ
เลี้ยง
เลี้ยงเยอะ
เยอะขึ้นใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วราคาทางฟาร์มเราเผื่อท่านเกษตรกร ผู้ที่ชมอยู่ช่องคนอุดรพลัดถิ่นสนใจนะครับพี่
มัน
ให้มาติดต่อได้ที่ไหนพี่
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์เดี๋ยวให้เบอร์ไปก็แล้วกันครับ
ครับเบอร์ครับพี่09ครับ
0909924645 ครับ
4645โทรมาติดต่อสอบถามทางพี่เบ้งได้โดยตรง
ได้เลยครับได้ยินดีครับ
ครับผม ตอนนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังเหลือพอจะให้พี่น้องเกษตรกร ได้จับจองกันอยู่ไหมพี่
ตอนนี้แม่พันธุ์เราหมดนะครับ
อืม ตอนนี้หมดแล้วไม่พอความต้องการ
หมดแล้ว ไม่พอครับต้องรออีกสัก3 เดือน4 เดือนอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่ครับ ชุดนี้คือไปหมดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อนี่ครับ ชุดนี้คือมีการจับจองไปเรียบร้อย
ครับครับ
อ๋อนี่ครับ เผื่อเกษตรกรผู้ที่สนใจก็เดี๋ยวโทรมาติดต่อสอบถามหรือจับจองกันได้
ได้เลยครับได้
ครับผม ทางพี่เบ้งก็ จะกันไว้ให้
ครับได้
ครับผม ตรงนี้เป็น ที่ ผลิตสายพันธุ์เพื่อรองรับเพื่อจำหน่ายกับพี่น้องเกษตรกร
ครับครับ
นี่คืออายุกี่เดือนนะพี่
อันนี้อายุ7 เดือนครับ
อายุ7 เดือน
ครับเป็น
สำหรับเกษตรกรผู้ที่สนใจนะพี่
ครับ
เราจะให้ปล่อยให้เกษตรกรในอายุกี่เดือนพี่ สำหรับที่ฟาร์มเรา
ก็ ส่วนใหญ่จะปล่อยก็ประมาณสัก 4 เดือน5 เดือนราคาก็จะเบาๆลงนะครับ
อืม ครับ
ถ้าโตแล้วอย่างนี้ราคามันก็จะแรงหน่อย
ครับ
ครับ
4-5 เดือนคือไปได้แล้ว
ครับ หย่านมอะครับ
หย่านมคือ พี่น้องเกษตรกรสามารถมารับได้
ใช่
ครับผม เรื่องราคาก็ลองมา สอบถามลองมาปรึกษากันได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าแต่ละตัวมันก็แตกต่างกันไปนะครับ
สอบถามได้ครับ ครับผม อ่าใช่
ครับผม เนี่ยครับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจอาชีพการเลี้ยงแพะครับ อยากจะได้แพะสวยๆอยากจะได้แม่พันธุ์ดีๆก็ติดต่อมาได้ที่ทาง พี่เบ้งนะครับ มาที่ หมู่ 1ตำบลห้วยกดพัฒนาอำเภอสรรบุรีและ เบอร์โทรก็ 090-992-4645 ครับ โทรมาติดต่อสอบถามหรือว่ามาดูงานที่ฟาร์มได้ครับผม แล้ว ทางโน้นเป็น
เป็นขาวคอแดงธรรมดาชุดแรกครับ
ชุดแรกเดี๋ยวไปดูชุดแรกหลังจาก
ครับ
จะมาเป็นพวก
หลังจากจะมาเป็น F แล้วครับหลังจากผ่านบอร้อยแล้ว
ครับเป็นการเริ่มจากขาวคอแดงธรรมดาแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใช่ไหมพี่
อ่า ครับ ครับ
ครับผมเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันครับ
ครับได้เลยครับเชิญครับ
เนี่ยครับพาพี่น้องเกษตรกรมาดูครับหลังจากที่ทางพี่เบ้งได้หันมา ทำอาชีพเลี้ยงแพะก็จุดเริ่มต้นคือเป็นขาวคอแดงธรรมดาเนี่ยครับ ตรงนี้เราเริ่มต้นใช้พื้นที่เยอะไหมพี่
ไม่เยอะครับก็แค่นิดหน่อยครับงานสองงานอะไรก็เลี้ยงได้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ นี่ครับเป็น อาชีพที่ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
ตรงนี้เป็น แม่พันธุ์ทั้งนั้นใช่ไหมพี่
ครับแม่พันธุ์ทั้งนั้น
ตรงนี้เราก็จำหน่ายแม่พันธุ์ด้วยหรือว่ายังไงพี่
ก็จำหน่ายแม่พันธุ์ด้วยครับแล้วก็ ลูกด้วยครับ
ครับอ๋อถ้าเกษตรกรที่สนใจแบบลูก F
อ่าใช่แบบ
ก็มี
มี
แบบ
มีทั้ง F ทั้งขาวคอแดงธรรมดาพื้นๆเนี่ยครับ
ครับ เนี่ยครับ ดู ลักษณะรูปร่างของ ที่ว่าขาวคอแดงธรรมดาครับเนื้อตัวครับ
มันจะไม่ค่อยล่ำเหมือน F อะครับพวกเนี้ยมันจะสูงสูงยาวๆถ้าพวก
ครับ
F ผ่านร้อยแล้วมันจะเป็นจะล่ำๆเตี้ยๆมันจะโตเร็วกว่าครับพูดง่าย
ครับ ครับ อ๋อนี่ครับ สำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากจะเริ่มทำหรือว่าอยากจะลองเลี้ยงก็สามารถนำ แบบขาวคอแดงธรรมดาไปเลี้ยงได้ที่นี่ก็มีจำหน่าย
ๆครับครับ ฝึกเลี้ยงก่อนได้ครับ
ครับ ตรงนี้ มีที่รอจำหน่ายให้เกษตรกรเยอะไหมพี่
ตอนนี้รู้สึกว่าจะหมดตัวแล้ว
มี หมดแล้วนะใช่ไหมครับ
<laughs> สวัสดีครับเหลือน้อยแล้วตอนเนี้ย
อืมราคาเริ่มต้น สำหรับ ขาวหัวแดงนี่เริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่พี่
7,000ครับถ้าเป็นแม่พันธุ์นะครับ
ตัวนี้ เป็นแม่พันธุ์อยู่ที่7,000
7,000ขึ้นไปครับ
ครับ เนี่ยครับโทรมาสอบถามกันได้ครับข้างบนก็เป็น
ก็เป็นแม่พันธุ์ที่คลอดลูกอะครับ
คลอดลูกใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราจะ เวลาเรามีงานมีอะไรอย่างอื่นเราก็ไปทำได้สบาย
อ๋อ
ขุนแล้วก็ทิ้งได้เลย
ครับ นี่คือ ทางพี่เบ้งเคยทำอาชีพปศุสัตว์มาก่อนไหมพี่ก่อนจะมาทำแพะนะครับ
ไม่อะครับไม่เคยครับ
อ๋อนี่ครับขนาด พี่เบ้งก็ไม่เคย
ครับก็ฝึกลองฝึกเลี้ยงดู
ทำปศุสัตว์มาก่อน เรื่องโรคเรื่องหยูกยาก็ยากไหมพี่
หยุกยาก็ไม่ยากอะครับก็ มันก็มีไม่กี่อย่างอะครับสำหรับแพะที่ทำบ่อยๆก็มีพยาธิ
ครับ
แล้วก็พยาธิเม็ดเลือด
ครับ
พยาธิเม็ดเลือดผมก็ทำปีละครั้ง
อ๋อ
ช่วงเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ปากเท้าเปื่อย
อ๋อ
ครับมีแค่นี้นะครับที่โรคประจำ
ครับ ที่ ควรระวังแล้วก็ทำเป็นประจำก็คือมีสองอย่าง
นี่แหละครับสองอย่างนี้
ครับผม นี่ครับ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่สนใจสามารถทดลองเลี้ยงได้ซึ่งราคาไม่แรง
ใช่ใช่ไม่แรง
ครับผม ทดลองเลี้ยงเผื่อมีคนสนใจหรือว่า นำไปทดลองเลี้ยงแล้วติดใจก็ ขยายเหมือนพี่เบ้งเนี่ยนะครับ
ครับครับต้องค่อยๆเริ่มไปก่อนนะครับ
ครับ พี่เบ้งก็เริ่มจากขาวคอแดง
ขาวคอแดงชุดข้างล่างเมื่อกี้นะครับ
อืม
ชุดนี้แหละครับ
ครับ
10 กว่าตัว
แล้วก็ มองเห็นแนวทางมองเห็น
ครับครับ
ตลาด
ก็มีผู้ใหญ่เขามาแนะนำครับพี่วิโรจน์มาแนะนำให้
อ๋อนี่ครับเป็น เหมือนประธานกลุ่มในเขตนี้ที่คอยแนะนำ
อ่าใช่ครับ ครับผม ครับ
ที่คนอุดรพลัดถิ่นได้ไปทำคลิปของพี่วิโรจน์แล้วรอบหนึ่งครับผม
ครับ ครับแกเป็นคน
ก็
แนะนำเป็นคนให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับเกษตรกรทุกคนจะ รู้จักแกเป็นอย่างดี
ครับ อ๋อนี่ครับ ฝากพี่น้องเกษตรกรครับเผื่อใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้หรือว่า คุยเรื่องการวางแผนการจะเลี้ยงแพะเลี้ยงปศุสัตว์นะครับทางฟาร์มก็ยินดี
ครับ
นะครับ ครับ ไอ้ตัว ที่ลูกเล็กๆเนี่ยก็ถูกจองไปหมดแล้วเหรอพี่
ก็ครับหมดแล้วส่วนใหญ่จะหมดแล้วครับ
นี่ครับคือ สะท้อนให้เห็นว่าณตอนนี้ถึงจะมีโควิด
อ่าใช่
โรคระบาดแต่ว่าทาง
เป็นอาชีพทางเลือกที่ดี
ครับผม เนี่ยครับ นี่เราก็เลี้ยงไว้อย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอพี่ไม่ต้องมาดูยุ่งยากใช่ไหมพี่
อ่าทั้งวันไม่ต้องมาดูครับให้อาหารตอนเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันนี่แหละ5 โมงถึงเที่ยงแล้วก็
อืม อืม
เย็นอีกครั้งหนึ่งครับผม
เราให้วันหนึ่งสามมื้อ
ครับสามมื้อเป็นหญ้าหวานครับหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ผสมอาหารผงอาหาร บ้างนิดหน่อย
อืมแค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้ว
ครับครับใช่
ตัวหนึ่งเนี่ยกินเยอะไหมพี่
ตัวหนึ่งไม่เยอะครับไม่เยอะมาก
อืม เนี่ยครับ ถ้าเป็นเหมือนวัวก็จะเยอะหน่อย
เยอะเยอะ แล้วก็ให้ผลผลิตช้าช้ากว่า
<laughs> ครับ ตัวนี้คือสามารถให้ลูกแฝดสองแฝดสามได้ด้วยใช่ไหมพี่
ได้เลยครับแฝดสองส่วนใหญ่จะแฝดสองครับ
ที่นี่ได้แฝดสองส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับมีจะมีอยู่แม่สาวอะครับสาวส่วนใหญ่จะเป็นตัวเดียวก่อนแต่บางตัวก็แฝดถ้าใหญ่ๆก็แฝดหมด
อ๋อ ครับ อ๋อ นี่นะครับ เลี้ยง คือได้ทำมาระยะหนึ่งแล้วก็เห็นแนวทาง
ครับ ครับใช่
เห็นสิ่งที่ชอบก็คือแยกเลยครับเป็นสายพันธุ์แล้วก็
ใช่ แล้วก็สายพันธุ์แล้วก็เนื้อ
พันธุ์เนื้อครับผม
ครับ
คือพันธุ์เนื้อถ้าเป็นตัวผู้ก็ชั่งกิโลใช่ไหมพี่
ชั่งกิโลครับตัวเมียก็ขายเป็นสายพันธุ์ได้แหละครับ
ครับถ้า ครับ
แต่ก็ราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยหนึ่ง
ครับ เนี่ยครับเป็นแนวทางเป็นอีกอาชีพที่ อยากแนะนำเกษตรกรในช่วงโควิดช่วง
ครับ
มีโรคระบาด คือฝากพี่เว้งแนะนำทางเกษตรกรมือใหม่หน่อยครับว่าเริ่มต้นเราควรเตรียมตัวยังไงบ้างสำหรับการ
เริ่มต้นก็มีที่แค่ปลูกโรงเรือนแล้วก็ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเลี้ยงแบบไร่ทุ่งหรือว่ายืนโรงถ้ายืนโรงเราก็ต้องตัดหญ้าให้กินนะครับ
ครับต้องมีแหล่งอาหารรองรับ
อ่าครับแต่ถ้ายืนโรงก็จะใช้เวลาแต่ในแต่ละวันไม่มากครับ
ครับ
แค่ตัดหญ้าแต่ถ้าเลี้ยง
อืม
ไร่ทุ่งก็ต้องบางวันก็ต้องสองครั้งนะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ขยันพาออกไปข้างนอกหน่อย
ครับครับแต่ก็ถ้าไร่ทุ่งก็จะไม่ค่อยลงจะลงทุนน้อยกว่า
หา ครับ
ครับ
ผู้ที่สนใจจะเริ่มเลี้ยงจะเลี้ยงแบบไร่ทุ่งหรือว่ายืนโรง
ครับ
ถ้ายืนโรงก็คือเรามีแหล่งอาหารคอยให้เขาเป็นเวลา
อ่าใช่ต้องปลูกหญ้าให้
ครับ เนี่ยครับ เป็นอาชีพแนะนำเป็นอาชีพที่เกษตรกร
ครับเป็นอาชีพทางเลือก
กำลัง ให้ความสนใจจำนวนมากครับผมแล้วก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่
ครับ ใช่ใช่
ครับผมทำแล้วก็ผมพาพี่น้องมาดูเกษตรกรผู้ที่ ริเริ่มจาก นี่ครับแพะ ชั่งกิโล
ชั่งกิโลครับ
คุยพูดง่ายๆคือแพะชั่งกิโล
ใช่ใช่ชั่งกิโล
ไปสู่แพะขายสายพันธุ์นี่ครับ
อ่าครับไปอยู่
คนที่เริ่มทำแล้วก็ประสบความสำเร็จผมก็เลยอยากพาพี่น้องมา ดูว่าพี่เขาเริ่มยังไงทำยังไงแล้วก็อาชีพนี้ จะไปได้ไกลแค่ไหน
ครับ
คือช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้คือแพะไม่พอขายเหมือนกัน
ครับตอนนี้ยังไม่พอขายครับมีเท่าไหร่ก็หมด
ครับผม ครับ
ผลิตไม่ทันพูดง่ายๆตอนนี้
อืม อืมเนี่ยครับ ตลาดไม่ต้องเป็นห่วงห่วงที่เราต้องผลิตให้ทันตลาด
ใช่ <laughs> ใช่ ต้องผลิตให้ทันตลาดอย่างเดียว
เนี่ยครับ ขอแอบกระซิบถามรายได้ดีไหมพี่ต่อเดือน
ก็ ก็ดีนะพูดถึงก็ดีนะ
นี่ นี่ครับ อันนี้พี่เบ้งทำ
<laughs> ดีเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากครับถ้ามีหญ้าแค่ซื้ออาหารนิดหน่อยอะครับ
ครับ
ซื้ออาหารเจือปน
นี่ครับที่ เสี่ยวิโรจน์หรือท่านประธานพูดว่าเอาใบไม้มาแลกเงิน
อ่าใช่ นี่แหละสโลแกนของเขานะครับ
<laughs> เอาใบไม้มาแลก
เขาแนะนำให้ผมบอกเลี้ยงแพะต้องปลูกหญ้าต้องมีหญ้า
ครับ
ครับ
เลี้ยงแพะต้องมีแหล่งอาหารมีหญ้า
ใช่ใช่ต้องมีแหล่งอาหารสำรองใช่
เราจะสบาย ครับผม นี่ครับฝากผู้ที่จะเลี้ยงฝากผู้ที่จะกำลังจะมองหาอาชีพ นะครับเลี้ยงแพะมีหญ้ามีแหล่งอาหารเราก็จะสบายเหมือนพี่เบ้งนี่ครับ
<laughs> ครับ
มีเวลาอยู่กับครอบครัว
อ่าใช่ <laughs> ครับครับ
มีเวลาไปไหนมาไหนสบาย ครับผม นี่ครับ แพะเยอะแยะครับจากแพะชั่งกิโลสู่ ขายสายพันธุ์
ครับ
ครับผมวันนี้ ต้องขอขอบคุณเกษตรกรผู้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ผู้ที่ริเริ่มอาชีพปศุสัตว์อาชีพการเลี้ยงแพะแล้วประสบความสำเร็จแล้วนำมาบอกต่อพี่น้องเกษตรกร ฝากอีกครั้งครับเผื่อเกษตรกรผู้ที่สนใจมาดูงานได้ที่ตำบล
ตำบลห้วยกรดพัฒนาครับอำเภอสรรบุรีชัยนาทครับ
ครับ ครับผมนี่ครับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่ ทำอาชีพเลี้ยงแพะแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็นำมาแบ่งปันนำมาบอกต่อกันครับมีอะไรโทรสอบถามกันได้มีอะไรโทรปรึกษากันได้หรือว่ามาดูงานได้ที่ตำบลห้วยกดพัฒนาวันนี้ขอบคุณพี่เบ้งขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ถ้ามันชื้นๆนะกลิ่นจะมีกลิ่นถ้าช่วงแห้งๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
คือ สังเกตว่าตรงนี้มันเป็นคือเขตชุมชนแต่
ใช่ใช่
กลิ่นไม่ค่อยมี
อ่าใช่
ใช้ปูนขาวเหรอครับ
ใช้ปูนขาวโรย
อ๋อ
แล้วก็พวกวิตามินพรีมิกนะครับจะช่วยได้
ตรงวิตามินนี่เราเอาใส่น้ำเหรอครับ
ละลายน้ำครับ
ละลายน้ำให้กิน
ใช่
อ๋อตัวนี้ก็ช่วยได้
จะช่วยจัดการได้ไปในระดับหนึ่ง
นี่ครับสังเกตเห็นว่า ฟาร์มของน้องไบร์ทเนี่ยคืออยู่ในมีเขตชุมชนมี บ้านเรือนล้อมรอบอยู่แต่ว่า ผมเข้ามาก็กลิ่นไม่มี
อ่า
ครับก็เลย สอบถามไปฝากพี่น้องเกษตรกรคือเรา
ครับ
ใช้ปูนขาวโรยข้างล่าง
อ่าใช่ใช่กวาดแล้วก็ปูนขาวโรย